แม่กั้งนะครับ เพิ่นเป็นแม่ขาวเนาะบ่ได้บวชชี แม่กั้งเนี่ย
จังว่าแล้วมันก็เป็นแม่ขาวหั่นมั้งเดินจงกรมเก่งคือหยังนี่
ครับ
อันกุดเพิ่นสมัยต้นโตยังน้อยเนาะ มันบ่สบายแม่กับพ่อก็อุ้มไปหาเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เอาน้ำเอาหยังเป่าใส่ บ่เป็นหยังดอกหลานเอ้ยเพิ่นว่า
ครับ
เอา
ครับ
บัดนี้แม่กั้งนี่ จิตเพิ่นถึงกับหลวงปู่มันอันโยมพ่อเว้านะอย่างนี้โยมพ่อเว้าให้ฟัง
ครับ
เพิ่นลงไปห้อยเพิ่นว่า แม่สีเฒ่ามาเฮ็ดหยังน้อปู่มันได้พูดเว้าว่า
ครับครับผม
เพิ่นก็บ่ได้ปากได้โยมพ่อว่าก็เห็นอยู่
ครับ
ไปเพิ่นก็ปูผ้าแล้วเพิ่นนั่งอยู่เนาะแม่ชีกั้งปูผ้าลงไป เพิ่นก็ถามว่าเมื่อคืนนี้ เพิ่นว่าผู้ไทยเด้
ครับ
เมื่อคืนนี้มันเพิ่นไปเอาโฟดคือกิ่งไม้อะนะไปตามทางเพิ่นเว้า แม่กั้งนั่นน่ะ
ครับ
โยมพ่อเว้ากันคือบ่ห้อยทางที่ใดเนาะ หลวงปู่มั่นก็ตอบว่าเขียนบ่เอาตันไว้พยานลงทางมานี่แล้วเพิ่นเว้า
อ๋อ
เพิ่นไปเบิ่งสวรรค์นรกยังบ่จักแล้ว
ครับ
เอ้าบัดนี้แหละ อย่าไปตันอีกเด้อเพิ่นว่า แม่กังเว้านะ
อ๋อ
อย่าเอากิ่งไม้ไปตันในทางนะ
ครับผม
สั้นก็เศร้าสิเนาะเพิ่นว่าหลวงปู่มั่นเว้า
ครับ
โยมพ่อเว้าแล้วก็กราบหลวงปู่มั่นก็ ย่างขึ้นมาเลย มาทางบ้านไปแล้วเฮิรนเพิ่นอยู่ตรงพุ้นอยู่ใกล้ๆกับ ห้วยอ่ะนะ
ครับ
นั่นแหละเพิ่นก็พักอยู่หัน ที่จริงโตก็เกิด2489นี่หลวงปู่มั่นมรณะ92เกิดได้3 ปี
อ๋อ
อันนี้นะหลวงตานี่เกิดได้3
ครับ
ขวบได้ไปตักบาตรอยู่
ครับผม
พ่อแม่ก็อุ้มไปแล้วก็เพิ่นก็ถามพ่อแม่ว่าเพิ่นขึ้นมาตักบาตร เพิ่นว่าถามว่าเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายเพิ่นว่า โยมแม่ว่าเป็นผู้ชายค่ะโอ้เด็กน้อยก็ตักบาตรเนาะเออนะ หลวงปู่มั่นก็เอาบาตรอุ้มลงมาแม่ก็เอาข้าวใส่มือนี่ละป้อนใส่เพิ่นนั่นต้องไปชื่อดอกยังน้อยอยู่
ครับ
เอาก็ได้3 ปี
ตอนนี้โยมพ่อยังอยู่ไหมครับ
โอ้ยเพิ่นเสียมาแล้ว
เสียหมดแล้วครับครับ
เสียเมื่อปู่ก็ไปก่อนแล้วก็พ่อก็เสีย
อ๋อ พระอาจารย์ยังทันได้ใส่บาตรหลวงปู่มั่นอยู่เนาะ
ท่านนั่นแหล้วเพิ่นอยู่นี่ 5 ปีไปเด้หลวงปู่มั่นน่ะโตมาเกิด2489เพิ่นมรณะ92 2492ก็ได้3
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ปี
ครับ
ก็ท่านอยู่แต่บ่ชื่อเนาะ
พระอาจารย์ชื่อฉายาอะไรครับเนี่ย
บุญมาสิริธัมโม
อะไรนะครับ
บุญมา
บุญมาครับผม
สิริธัมโม
ครับ บ้านเกิดที่นี่หรือเปล่าครับ
เกิดอยู่หนองผือนี่แหละ
หนองผือครับผม
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
ง่ายอยู่นี้ไปอยู่ภูเก็ต พรรษา5อยู่ถ้ำของเพชรนะ6 7อยู่หนองผือเฮานี้8 แล้วลงไปอยู่น้ำอาจารย์จำรัดเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่
ครับผม
วัดธรรมพระแล้วเพิ่นไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดหลังศาล
ครับ ครับผม
วัดของหลวงปู่เทศ
ครับ
เป็น10 กว่าปีไปได้มาเขาก็ขึ้นมาเมื่อเดือนมีนาเมษานี่นะ
ครับ
สาเหตุเพราะว่ามันคัดแอว
ครับ
มันคือเก้าอี้แบบนี้มันไหลล้มตึง ไปเอ็กซเรย์แบบนี้หมอว่ากระดูก เสื่อมไปแล้ว3 ข้อ
ครับ
กระดูกทับเส้นประสาท
ครับ
มันได้เจ็บแอวอยู่เดี๋ยวนี้มันตีต้านก็ห้อนี้แล้วสักพักละมือ
ครับ การภาวนาเป็นจั่งใดครับผม
การภาวนามันก็พิจารณาร่างกายเฮานี่แล้ว อสุภะอสุภังนั่นเกสาโลมานะขาดำตาตาโจ กลับไปกลับมา
ครับผม
เป็นของไม่ สะอาดบัดนี้ผู้สอนตอนเฮาบวชนี่เด้
ครับผม
ก็เอาพุทโธอีกอันนี้ก็พุทโธละ ก็ฟังเทศน์หลวงตาหลวงตาก็ว่าให้กำหนด บทใดบทหนึ่งก็ได้เป็นว่าแต่เอาพุทโธนี่ให้กำหนดหูจักว่าลมมัน สัมผัสมองใดในหูดังเฮาพุทหายใจเข้า โธหายใจออกมันสัมผัสในปลายจมูกนี่เฮาเบิ่งให้จิตเฮาอยู่ในร่างกายเด้เพิ่นว่าสงสาร 20 พรรษาได้หลวงตา20 ปีนี้ละ
ครับผม
บวชปี47ปีสึนามิน่ะ
ครับ
2547บวชแล้วก็อยู่หลายที่อยู่ผู้เดียวก็อยู่แถมเขื่อนน้ำอุ่นนี่เนาะ พรรษาแรกก็อยู่กับผู้อบูชาพรรษาสองก็มาก็อยู่เจ้าคณะอำเภอ เมืองเพิ่นมรณะแล้ว วัด ศรีพลเมือง พรรษาสองสามมาอยู่เขื่อนน้ำอุ่นนี้ผู้เดียว พรรษาสี่อยู่บ้านโคกสูงห้าไปทำของเพน
ครับ
หกกับเจ็ดเดี๋ยวมาอยู่บ้านหนองผือ
ผมก็อยู่หลังวัดถ้ำกองเพลน่ะภูค้องทอง
ของทองอาจารย์ต้อยนะ
ครับอาจารย์ต้อยไม่ได้อยู่แล้วพอดีมีพระฝรั่งจากวัดป่าบรรดาดไปอยู่
ไปพักนะ
พระอาจารย์มาติน ผมไปก็ไปอยู่กับท่าน
โอ้
อาจารย์ต้อยไปอยู่นู่นวัดบ้านค้อ
บ่
ครับ
แม่นพระจะเป็นเจ้าอาวาสคำของเพนอยู่
ถ้ำกองเพลก็อาจารย์หน่อยสายหลวงพ่ออินถวาย
โอ้หลวงปู่อินถวาย
หลวงพ่ออิน นิมนต์มาอยู่ครับ
ตอนไปอยู่หันบันอาจารย์นั้น อาจารย์สมศักดิ์จำภาษานำกันสมมติครั้งนี้เนี่ยก็9 หรือ 10นี่แหละปีนะ
ครับ
อาจารย์สมศักดิ์เพิ่นก็ออกไปแล้วไปอเมริกาแล้วมั้งอาจารย์สมศักดิ์
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปถ่าย
ของทอง ไปถ่ายรูปเอาหน่อยเด่นเจดีย์เพิ่นน่ะนะ
ครับครับ ครับ เดี๋ยว